ถ้าอารมณ์โกรธของผู้ครอบครองพุ่งขึ้นต่อหน้าท่าน อย่าลุกจากที่ของท่าน เพราะว่าอารมณ์เย็นย่อมระงับความผิดใหญ่หลวงไว้ได้ ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังหมายความว่าถ้าเราอยู่ต่อที่ประชุมหลายๆคน โดยเฉพาะอยู่กับผู้มีอำนาจ อยู่กับคนที่เป็นหัวหน้าปกครองเราดูแลเรา และเขาโกรธ เขามีอารมณ์ที่รุนแรง เขาอาจจะไม่พอใจและแสดงกิริยาต่างๆที่ไม่ดีออกมา ถ้าเรารีบลุก พระคัมภีร์บอกว่าก็จะยิ่งเป็นการสุมความโมโห สุมความอารมณ์ร้อนมากขึ้น แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่ในนั้น แล้วก็ค่อยๆตักเตือนเขา ค่อยๆพูดกับเขา ให้อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหของเขานั้น ค่อยๆเบาลง และให้อารมณ์เย็นของเราไประงับอารมณ์ร้อนของคนที่เขากำลังโกรธกำลังโมโหนั้น ย่อมทำให้เกิดสิ่งที่ดีกว่า แต่ถ้าอีกคนหนึ่งโมโห เราก็ตอบแทนด้วยความโมโห ต่างคนต่างโมโห อารมณ์ร้อน สิ่งไม่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ และความเสียหายก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงมากกว่านี้ก็เป็นได้ พระเยซูสอนให้เราที่จะไม่ใช้อารมณ์ตอบโต้กับการที่เราถูกทำร้าย พระเยซูบอกว่าอย่าแก้แค้นเลย แต่อธิษฐานเผื่อคนที่ข่มเหงเรา บางครั้งก็ดูเหมือนว่าเป็นข้อความที่มันยากจังเลยเนาะ เพราะว่ามาตรฐานของคนสมัยนั้นเนี่ยเขายึดอยู่อย่างนี้ครับว่าตาแทนตา ฟันแทนฟัน ใครทำอะไรกับเรามาอย่างไร เราสามารถที่จะโต้ตอบเขาได้อย่างนั้นไม่ผิด เพราะมันเป็นความยุติธรรมแล้ว แต่พระเยซูสอนให้สิ่งที่มากขึ้น เป็นพื้นฐานขั้นกว่าที่มากกว่ามาตรฐานปกติทั่วๆไป การที่เราไม่แก้แค้นนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีอารมณ์ที่เย็นลง มีความสุขเพิ่มขึ้นได้ ไม่ถูกนำไปในสิ่งที่ไม่เหมาะสม การไม่แก้แค้นไม่ได้หมายความว่าเราอวดเก่ง หรือเก่งกว่า หรือมีความอดทนสูงกว่าคนอื่น แต่เป็นการสำแดงถึงคุณลักษณะของคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีกว่า สูงกว่า